ก็ประชุม Codex ซี เอ ซี ครั้งที่ สี่สิบหก นี่ผมก็มาเป็นครั้งที่สามแล้ว ก็ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม คือเราก็มาดูแล้วก็ support ข้อมูลให้กับทางราชการในเรื่องของการกำหนดมาตรฐาน ค่าต่างๆในผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ ทั้งอาหารทั้ง อาหารและเครื่องดื่มนะครับ เพื่อว่า ในสมาชิกของในสภาอุตสาหกรรมของเราเนี่ยมีหลายร้อยบริษัทเนี่ย จะได้ทราบข้อมูลไปในทางเดียวกัน แล้วก็นำไปไปสู่การผลิตสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม ที่ได้มาตรฐานตามกำหนดค่าของกระทรวงสาธารณสุขและของ Codex ครับ จริงๆภาคเอกชนก็ ตระหนักเรื่องนี้แล้วก็จะได้นำมาตรฐานต่างๆไปในการผลิตอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย เพื่อจริงๆหลักคือเพิ่มการส่งออกของประเทศไทยนะ แล้วก็การค้าขายในประเทศไทย จริงๆก็เพื่อความสะดวกในการค้าขาย ในการนี้เราได้ประโยชน์เยอะนะครับ แล้วก็ ตัวที่ที่ยกขึ้นมาในรอบนี้ที่สำคัญก็คือประเด็นเรื่องอาหารใหม่นะครับ ที่ ที่เราจะต้องกำหนดมาตรฐานร่วมกันในเรื่องความปลอดภัย แล้วก็สารตกค้างต่างๆ ที่เป็นมาตรฐานสากล เพราะมาตรฐาน Codex เนี่ยเป็นมาตรฐานสากล ที่ทุกคนนำไปใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก ถ้าเราได้ทำถ้าเราผลิตอาหารได้ตามมาตรฐาน Codex ก็สามารถที่จะค้าขายได้ทั่วโลก แล้วก็ประเทศไทยก็ เป็นผู้ผลิตอาหารรายหลักของโลก นะครับ ติดเรียกว่าติดเกือบติด top สิบ ของโลก เป็นการโปรโมท แล้วก็ยกระดับมาตรฐาน ซึ่งจริงๆประเทศไทยเป็นที่ยอมรับในเรื่องของการ ผลิตได้มาตรฐานระดับโลกอยู่แล้ว แต่ถ้าเผื่อมีอาหารใหม่ๆ หรือว่ามี สิ่งใหม่ๆ มีสารเคมีใหม่ๆ ที่มีการประชุมมีการรีวิวกันอยู่ทุกปีเนี่ย เราก็นำไปใช้ได้อย่างทันท่วงที แล้วก็ทำให้โปรโมทเรื่องอาหารไทยได้ทั่วโลก ทำให้ยอดขายสินค้าอาหารไทยเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ